หนึ่ง over par ในสามวันได้แก่ปานศสุขอนันต์ครับ หนึ่ง under par ได้แก่นิตินิธิพงศ์ศรีฉัตรพิรุณครับ น้องเมกะนะครับ วันนี้กดมา
มองไม่เห็นจำจำมองไม่เห็น
และ winner ใน class A boy ตีเข้ามา เจ็ดสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบสี่ สอง สอง สองร้อยเก้า นะครับสี่ under par ธีรพัฒน์อุดมรัตนานนท์ครับ
โอเค
วันนี้น้องธีรพัฒน์ตี eagle ที่หลุม สิบ นะครับ พาร์สี่
โอเคขออนุญาตพี่กล้องขยับขวานิดนึงครับพี่โอเคได้ครับอ่าน้องขยับได้โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับวิดีโอหน่อยครับวิดีโอหน่อยครับ
ขอวิดีโอหน่อยครับกดไลค์
อ่ะยังยังอยู่นะครับวิดีโอตัวนึงครับวิดีโอตัวหนึ่ง
อ่า อ่า โอเค ไปต่อครับ
สี่สามสอง
โอเคครับหมูครับ
โอเคอ่ะถ่ายภาพ
ถ่ายรูปรวมกันเลยนะครับ class A boy ขอเรียนเชิญถ่ายรูปรวมกันนะครับ คนได้ถ้วยยังยิ้มไม่เท่าโปรบอยเลยนะครับ
เออ
ทำไมเยอะจังอยู่เต็มสนามเลย
นะ เดินโอเคโอเคได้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 อ่ะนี่ก่อนนี่ก่อนขอโทษก่อนนะขอโทษก่อนนะ
บัตรไอ้บัตร
มันมืด ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องซ้อนไหล่ครับ
ต้องสอนอะไร
ได้พี่ซ้อนซ้อนไหล่ก่อนนะ ต้องซ้อนไหล่ครับเดี๋ยวนะ
ซ้อมแบบนางงาม
โอเค
ต้องขาด้วยไหม
อ่าโอเค บังกล้องบัง
โอเคอ่ะ ตรงนี้ก่อนครับตรงนี้ก่อน หนึ่งสองสาม อ่ะกล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วย
ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อ่าวิดีโอครับวิดีโอครับ
อ่าขอวิดีโอหน่อยครับแบบหนึ่งสองสามตรงนี้เบาๆนะครับยกนี้อ่าอ่าโอเคหนึ่งสองสาม
โอนนะไหมหนึ่งสองสาม
อ่าเฮ้ อ่าโอเคอ่ะวิดีโอตัวหนึ่งวิดีโอตัวหนึ่ง
อ่าต่อเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อ่าเย่อ่า
อ่า โอเคครับ
ครับในนามของสมาคมคุณท่านผู้ปกครองและนักกอล์ฟเยาวชนทุกท่านนะครับ เราแข่งขันกันมาครบฤดูกาลนะครับ ในสนามที่ หก จบสมบูรณ์นะครับ รายการ ที จี เอ สิงห์กรุงไทยจูเนียร์กอล์ฟแรงกิ้งประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ
นะถ่ายกับโบหน่อย
ทั้งหกสนามจบบริบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการ qualify ไปรายการ U Swing Junior World นะครับ เพื่อหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันนะครับ
ไปกับบ้าน พ่อพ่อ
เราจะเริ่มจากคลาส ซี ดี และต่อตามสัปดาห์ถัดมาด้วยคลาส
ไปสามคน
เอ บี นะครับ น้องๆที่อยู่ในคลาส เอ บี อย่าลืมเช็คนะครับรายชื่อของท่าน จากคะแนนเก็บนะครับ แล้วรีบสมัครไปนะครับ เพื่อคว้าสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนประเทศไทย
อ่ะ
ในการไปแข่งขัน U Swing Junior World ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ
ไปถ่ายรูปแชมป์ค่ะ Winner นะคะวันนี้ winner ค่ะ คุณแม่ตามมาดูนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ครับ สองสาม อ่ะถือถ้วยด้วยมือซ้าย ไม่ไม่จับจับอย่างนี้เลยจับแบบมั่นคงมั่นคงเลย โอเคเฮ้ยมือเมื่อกี้ดิ เออดีหนึ่งสองสาม ยกขึ้นอีกนิดนึงอ่ะพี่ไหม เออ หนึ่งสองสามรอยยิ้มหนึ่งสองสาม เย้ เออตรงๆแล้วจะเย้เย้อย่างนี้ก็ได้เย้อย่างนี้ก็ได้โอเคนะอ่าโอเคพร้อมสีหน้าแหกปากด้วยเย้
อ่า
เออ อีกครั้งหนึ่งสองสาม เฮ้ย หางเลยเย้ เดี๋ยวพี่ถ่ายเองโอเคหนึ่งสองสาม
อ่า
อยู่ตัวออกข้างๆตัว เย้อย่างนี้เชียร์หนึ่งเออหนึ่งสองสาม เย่เดี๋ยวเย่ โอเคนั่ง
อ่า
มีเทรนเนอร์มีเทรนเนอร์ส่วนตัว
ใช่
นั่นแหละ มองกล้องไว้หนึ่งสองสาม แจ๋วอีกรูปหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อย ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ เดี๋ยวคนพูดถึงช็อตนั้น พุ่งเลยครับผม
กล้องเท่ๆขอสักรูปได้ไหมอ่ะ
เชิญฮะเชิญฮะ
มา
ขอ action เท่ๆด้วยได้ไหมครับอะไรนะ
เท่ๆนะโป
ขอ action เท่ๆด้วยได้ไหมครับเออแบบไม่เอายืน
แล้วต้องยังไงอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
โปต้องเฮ่ด้วยเออ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย
Mission complete
เฮ้ย
ใช่
โปรู้สึกยังไงคะ
ดีใจครับ
ดีใจ สัมภาษณ์โปแล้วกัน
ดีใจเหมือนเป็นลูกตัวเอง
เอ้ยน้ำตาไหลแล้วค่ะ รู้สึกยังไงคะคุณลูก เฮ้ยดีใจด้วยนะคะ
ออกกลางแสงอย่างนี้เราก็ใช้แฟลชได้เหมือนกัน
ใช่ ใช้แฟลชเคลียร์เลย
ใช้แฟลชให้มันนวล